สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กับผมพชรพล คนกาฝาก จะนำท่านมาพบกับ คดนะครับ คดของต้นมะค่านะครับผม นะครับ ติดตามดูนะครับ วันนี้ คดมะค่าต้นนี้มีหลายคดนะครับ นะครับ พี่น้องนี่คือคดมะค่านะครับ นี่ครับ คดของต้นมะค่านะครับ นี่ก็คดนะครับ นี่ก็คดนะครับผมคดต้นมะค่า อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับผมนี่ก็น่าจะใช่ ครับวันนี้พามาดูหลายคดนะครับต้นนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ลงชมนะครับ คดของต้นมะค่าครับผมโอ้ข้างบนนี่เยอะเลยครับผม ตามหามาตั้งหลายต้นนะครับ มาเจอต้นนี้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่คดต้นมะค่าครับนู้นคดนู้นก็ใหญ่นะครับ ผมนู่น ต้นใหญ่นะครับอันนู้นใหญ่มากเลยครับ ครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ใกล้ๆนะครับ เอาใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ คนนี้ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับคนนี้ พี่น้อง สวยๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง ได้นำกาฝากมาหลายวันแล้ววันนี้ขอมาดูคดของต้นไม้นะครับ ต้นมะค่าครับผมนี่ก็ใช่ครับ นี่ก็ใช่ครับคดของเขา ครับ คดมะค่าครับ เป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ พี่น้อง คดมะค่านะครับพี่น้อง นี่คดนี้ยาวเกือบจะหลุดแล้วนะครับ พี่น้องนี่ ครับพี่น้องคด นี่ครับ อันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับคดมะค่า เวลาเย็นๆวันนี้ไม่รู้จะไปไหน ตื่นมาพาหาคดนะครับ ตามหาคดต้นมะค่า นี่ด้านนี้ก็สวยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมา ครับผม มาคนเดียวลำบากครับ ด้านทิศตะวันออกครับผม มีอีกหลายคดนะครับพี่น้องเยอะแยะเลยตอนนี้ บางต้นก็ตามหาไม่มีผมเคยมาเอาข้างหนึ่งแล้วครับนี่เคยผมเอามาเอานะครับ นี่ดูของคดนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับโอ้เยอะเลยครับต้นนี้ครับ ข้างบนนู้นก็มีนะครับพี่น้องนู่นนู่น นู่นครับนั่นก็ใช่นะครับ นั่นก็ใช่ครับพี่น้อง มะค่าโมงนะครับ พี่น้อง มะค่าโมง โอ้ย นี่ครับ นี่ไม่รู้จะไปไหนพามาท่านมาชมอันนี้นะครับอันนี้ใหญ่นะครับ ใช่ทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดครับ วัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมตามหา ข้างบนนู้นก็ใช่ครับ โน้นนะครับพี่น้อง นู่นครับพี่น้อง พชรพลคนกาฝาก คดก็มีนะครับพี่น้องนี่ตามหาคด นะครับด้านนี้ก็มีครับนี่ครับ ด้านนี้ก็มีครับคดนี่ครับพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง โอ้โหเยอะแยะเลย นี่ครับด้านนี้ก็มีครับดูด้านนี้ทีครับ ครับพี่น้อง พชรพลคนกาฝากนำท่านมาพบ คดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับคดมะค่านะครับ พี่น้อง นี่ก็ใช่เหมือนกันครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ โอกาสหน้าผมจะหาคดอย่างอื่นมาแนะนำให้ท่านชมอีกนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ